ในช่วงของ Zoom Fund Flow วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันค่ะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมีการประชุมของธนาคารกลางเนี่ยเงินจะไหลไปอยู่ที่ไหนรวมไปถึงนโยบายต่างๆนะคะ เพราะถ้าเกิดดูจากภาพตอนนี้แล้วเนี่ยตลาดเทไปน้ำหนักทางฝั่งของตัวการผลการประชุมว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยนั่นเอง ซึ่งการลดรอบนี้นั่นแปลว่าดอลลาร์น่าจะต้องมีโอกาสอ่อนค่าลงมาได้บ้างนะคะ แล้วในสถานการณ์ที่เงินบาทแข็งค่าแบบนี้อยู่จะต้องทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้คุยกับทางคุณณัฐวุฒิจาก เค ที เอ็กซ์ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแต่ครับ
วันศุกร์นี้ถือว่าเราน่าจะได้ปิดกลับบ้านกันอย่างสบายใจได้ไหมคะคุณณัฐวุฒิ
วอลุ่มมันน้อยไปหน่อยนะวันนี้
<laughs>
<laughs> ดูสองยังไม่ถึงสามหมื่นเลยดูเงียบเหงาจัง
ยังไงดีคะอ่ะงั้นเดี๋ยวมาลองดูกันหน่อยแล้วกันค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเขาตลาดให้ความสนใจกับเรื่องของผลการประชุมของธนาคารกลางในสัปดาห์หน้ากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ฝั่งของคุณณัฐวุฒิจับตาเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
เอ่อใช่ครับคือวีควีคหน้าเนี่ยมันจะมีประชุมธนาคารกลางเนี่ย ถึงสามที่พร้อมกันเลยนะในสัปดาห์เดียวนะต้องจับมือให้ดีๆว่าอาจจะอันตรายนิดหนึ่งนะคือเราต้องบอกแบบนี้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมันเริ่มมีข้อมูลบางอย่างที่มันดูจะสวนกันไปสวนกันมาเพราะว่ามันรายงานสองด้านเลยนะทั้งเงินเฟ้อกับจ้างงานสองอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นสิ่งที่พอรายงานออกมาแล้วมันกลายเป็นว่ามันมันอยู่ตรงข้ามกันอย่างเงินเฟ้อเองเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเอ่อคือดูตรงไปตรงมานะดูดูไม่ได้บิดข้อมูลอะไรเนี่ยเอ่อมันออนมันเนี่ยเขาเร่งขึ้นสูงมากเลยรูปบนซ้ายมือสี่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะรูปล่างขวาดูเป็น year on year มันจะเห็นว่าไอ้ตัวของเส้นสีน้ำเงินไอ้ headline เนี่ยมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ high สุดมันอยู่เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ สองจุดเก้า นะก็ก็ก็ถือว่าอยู่ใน
ค่ะ ก็
จุดที่ค่อนข้างน่ากังวลนะอีกอย่างคือถ้ามองไปไปลึกกว่านั้นหน่อยนะคือไปดูข้างในเลยว่าเอ๊ะมันขึ้นมารอบนี้เนี่ยใครดันมันขึ้นมาบ้างไอ้เรื่องเงินเฟ้อนะเราก็จะเจอว่า
อืม
ฝั่งที่ดันรอบนี้เนี่ยมันเป็นเป็นฝั่ง cost ซะส่วนใหญ่ cost มี food นะฮะดูดูรูปซ้ายที่ผมให้แล้วมี food มี เอ่อ energy commodity สามอย่างนี้คือ
Energy
cost ซึ่งเห็นอัตราเร่งมันสูงมากเลย cost ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้เนี่ยน่ากังวลหน่อยเพราะว่า มันเกิดขึ้นจากการผลักภาระนะเราเคยได้เราอาจจะได้ยินก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะทำขึ้นภาษีเอ่อผู้ผลิตเจอกับต้นทุนที่ขยับขึ้นแล้วมันจะส่งมาสู่เงินเฟ้อผู้บริโภคเนี่ยเมื่อไหร่อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ที่ผ่านมาเรายังอาจจะยังไม่เห็นมากนักแต่เดือนนี้เนี่ยเริ่มชัดแล้วว่ามันเริ่มมาคือมันมีการผลักภาระมาแล้วก็คอสก็เริ่มขยับ
เมื่อไหร่
สิ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไหมเรามองว่ามีโอกาสนะคือมันไม่ได้ไม่ได้แบบผลักมาครั้งเดียวแล้วจบไปนะมันมีโอกาสที่จะผลักแล้วผลักได้ต่อเนื่องเหตุผลเพราะว่าเราดูรูปซ้ายก็จะเห็นว่าไอ้ต้นทุนที่ผู้ผลิตเขาผลิตสินค้าแล้วเขาเจอเจออะไรตรงนี้อะไรตั้งแล้วแต่หลายอย่างเช่นในไอ้เรื่องเรทภาษีเรื่องการราคานำเข้าเรื่องไอ้พวกนี้แต่ขยับขึ้นมาเนี่ยเขายังเจอต้นทุนที่อยู่ในระดับที่สูงมากไอ้เส้นแดงที่ผมตีเนี่ยอันนี้คือระดับห้าสิบถ้าถ้าสูงกว่าห้าสิบเนี่ยคือมันค่อนข้างจะเร่งตัว
ค่ะ
เราจะเห็นว่าไอ้ตัว price เนี่ยเขาเร่งมาก เพราะงั้นเขาก็จะต้องมีการผลักผลักต้นทุนเนี้ยมาสู่ผู้บริโภควิธีการผลักเขาก็คือเรื่องของการลดการผลิตคือถ้าเขาผลิตแล้วต้นทุนสูงขายได้
เนาะ
เอ่อกำไรไม่เท่าเดิม
เท่าเดิม ค่ะ
เขาก็ผลิตน้อยลง มันก็กลายเป็นว่าพอผลิตน้อยลงปุ๊บไอ้ supply ของของสินค้าที่ออกมาหลังจากนี้มันก็น้อยลง ถ้า supply ลดน้อยลง demand เท่าเดิมราคาก็จะขยับ แต่ประเด็นคือว่าสิ่งนี้เนี่ยมันกลับไปทำให้เกิดปัญหาอีกด้านหนึ่ง คือเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเขากำลังลดการผลิตกำลังการผลิตลง หนึ่งในกำลังการผลิตที่เราว่าเนี่ยมันคือการจ้างงานด้วย เราถึงได้เห็นภาพของการจ้างงานของสหรัฐทุกตัวนะในในในเดือนนี้ week สอง week ที่ผ่านมาเนี่ยในตารางด้านบนจะเห็นว่าแย่หมดเลย แล้วเมื่อวานเนี่ยมันมีอีกหนึ่งตัวที่รายงานออกมาพร้อมกันก็คือตัวของตัว
ค่ะ
jobless claim ในตารางด้านล่าง โอ้โห กระชากขึ้นคือการว่าคนมาขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ย
เพิ่มขึ้นสูงสุด
ทะลุสองแสน
ใช่
เออมันขึ้นสูงสุดรอบสี่ปี
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าจ้างงานก็แย่งั้นภาพนี้มันจะกลายเป็นว่าสิ่งที่เฟดได้รับก่อนจะไปประชุมใน week หน้าเนี่ยเขาได้รับแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อสูงเข้ามาแล้ว เขาได้รับแรงกดดันด้านการจ้างงานก็ต่ำเข้ามาอีกสองอย่างนี้เฟดเลยลำบากใจแล้วว่าจะต้องแก้ไขยังไง เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่มาสะท้อนว่ามันอาจจะเข้าสู่ภาวะ stagflation ได้รุนแรงขึ้นถ้าเทียบกับประชุมรอบที่แล้ว คือคืออย่าลืมว่ารอบนี้เนี่ยมันออกมาเนี่ยไม่ได้แค่การประชุมนะ ประชุมผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเฟดคงต้องลดดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่งนะในในในสัปดาห์หน้า แต่สิ่งที่มันจะออกมาพร้อมกันคือ projection นะว่ามันจะออกมาเท่าไหร่
อืม
ซึ่งถ้าถามผมนะ ผมก็ลองไกด์เล่นๆนะว่าเงินเฟ้ออาจจะขยับขึ้น การจ้างงานอาจไอตัวของการว่างงานเนี่ยอาจจะขยับขึ้น คือกลายเป็นว่าเงินเฟ้อน่าจะแย่เอ่อน่าจะสูงขึ้น แต่ว่าการจ้างงานแย่ลงนะ แล้วก็เฟดจะต้องเลือก แล้วผมก็คิดว่าเขาน่าจะเลือกการจ้างงาน เพราะงั้นโอกาสที่ dot plot จะลดลงจากเดิมที่จะลดปีนี้สองครั้งเนี่ยอาจจะลดสามครั้งเนี่ยก็มีนะครับ เพราะงั้นอันนี้คือสิ่งที่เรามองล่วงหน้าแล้วว่าเฟดถ้าให้วิว dot plot ลงลึกกว่าเดิมเนี่ยดอลลาร์มันจะเริ่มมีสัญญาณของการกลับมาอ่อนได้อีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้คือคือภาพของของการประชุมของฝั่งของเฟดก่อนแล้วกันนะครับ
แต่แอบลืมไปแล้วนะคะเนี่ยว่าประชุมรอบนี้มีประกาศ dot plot ด้วยอ่ะ คุณณัฐวุฒิ
อืมใช่ต้องต้องตามให้ดีนะรอบนี้มี projection ออกมานะ
<laughs> งั้นแสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบระหว่างธนาคารกลางสหรัฐกับธนาคารกลางประเทศอื่นๆนะคะ นโยบายมันยังสอดคล้องกันอยู่ไหมคะ
อืมอันนี้เป็นประเด็นอย่างหนึ่งนะครับคุณจะเห็นว่าเอ่อหลายที่นะเขาลดดอกเบี้ยมาก่อนหน้านี้ยกอย่างอย่างยุโรปเนี่ยก็ลดมาแปดครั้งติดเลยนะ
อืม
จนวันนี้เนี่ยทุกคนหลายๆหลายๆประเทศนะอยู่ในจุดที่ดอกเบี้ยเขาก็ต่ำแล้วนะอย่างยุโรปเมื่อวานมีประชุมประชุมตัวของ
อีซี
อี ซี บีเขาก็คงดอกเบี้ยนะแล้วช่วงท้ายเนี่ยก็มีการให้ไกด์นะว่าโอกาสในการที่
บี
อี ซี บี จะจบดอกเบี้ยขาลงไปแล้วเนี่ยมีสูงงั้นลองคิดเล่นๆนะว่าถ้าหลังจากนี้ไปอีกสิบสองเดือนข้างหน้าเนี่ย อี ซี บี ไม่ลดดอกเบี้ยแล้วนะดูรูปแรกรูปซ้ายเส้นสีแดงอันนี้คือดอกเบี้ยนโยบายของ อี ซี บี ถ้าเขาไม่ลดดอกเบี้ยแล้วแต่เส้นสีน้ำเงินคือเฟดยังลดเพิ่งเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วนับไปสิบสองเดือนเนี่ยเขาลดอย่างเงี้ยนั่นแปลว่าไอ้ช่องว่างตรงกลางที่เราเรียกกันว่าสเปซเนี่ยมันจะแคบลง
อือหือ
แล้วระดับของการแคบลงในรูปตรงกลางจะเห็นว่าจากสองคือระยะห่างระหว่างดอกเบี้ยสองประเทศนี้เนี่ยจาก สองจุดสามห้า ที่สหรัฐเคยให้มากกว่าเนี่ยมันจะใกล้กันจนเหลือแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กว่าๆงั้นมันแปลว่าอะไรมันแปลว่ามันก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่าไอ้เงินที่เคยไหลจากยุโรปมาสหรัฐเพราะว่า policy ก็สูงกว่าแต่ policy rate เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เขาจะไหลคืนกลับไปที่ยุโรปเพราะงั้นถ้าเทียบกันเรื่องของค่าเงินระหว่างยูโรกับดอลลาร์หลังจากนี้ไป สิบสอง เดือนข้างหน้ายูโรจะแข็งกว่าดอลลาร์นั่นจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ให้เกิดการกดดันให้ฝั่งดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงได้ถ้าสหรัฐเข้าสู่ภาวะดอกเบี้ยขาลง
อ่อนค่า จริงๆสถานการณ์ประมาณนี้เมื่อประมาณต้นต้นปีบ้านเราเออต้นต้นปีก็เคยเกิดมาแล้วรอบหนึ่งมาที่เขาเล็งๆกันว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยกันไปในรอบนั้น
อืมครับได้
นั่น
เคยที่อ่าฮะเจอเลย <chuckles>
ใช่ไหม อ๋อโอเคเอามางั้นมาต่ออันนี้คือฝั่งของ อี ซี บี แต่ว่ามีอีกเจ้าหนึ่งนะคะ บี โอ เจ
อืมใช่ครับคือคือมันมีวิไอ อี ซี บี เราเห็นแล้วนะแต่ว่าที่เรายังไม่เห็นคือมี บี โอ เจ กับกับตัวอังกฤษที่จะประชุมพร้อมกันในสัปดาห์หน้านะไอไออังกฤษเนี่ยคือเอ่อเขาลดดอกเบี้ยมาแล้วระดับหนึ่งแต่ว่าเขาก็เจอเงินเฟ้อเล่นงานอยู่เหมือนกันนะทำให้ให้การลดจากนี้เนี่ยเขาก็ก็ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นทำให้ตัวของอังกฤษเองเนี่ยน่าจะโคส่วน
บีโออี ใช่
อี ซี ไอตัว บี โอ เจ เองเนี่ยระยะสั้นคงจะคงไปก่อนเพราะว่าเขายังมีประเด็นเรื่องของของการเมืองเขาที่ยังไม่นิ่งนะก็คงไม่กล้าผลีผลามทำเรื่องดอกเบี้ยมากนะแต่ว่าถ้ามองไปไกลกว่านี้เนี่ยญี่ปุ่นอาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้ด้วยซ้ำไปเพราะงั้นมันก็จะกลายเป็นว่าทั้งสองประเทศนี้ก็ภาพจะไม่ต่างกันกับกับคล้ายๆกับฝั่งของ อี ยู เทียบสหรัฐเพราะงั้นโดยภาพรวมเนี่ยยังไงผมว่า สองสาม ประเทศเนี่ยมีโอกาสที่สหรัฐจะอาจจะเป็นประเทศเดียวหลังจากนี้นะที่ดอกเบี้ยขาลงได้ลึกขนาดนั้นขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยคงจะลงได้ไม่มากเท่าเพราะงั้นเรื่องดอลลาร์คงจะคงจะเข้าสู่ภาวะที่อ่อนเมื่อเปรียบเทียบกับทุกๆประเทศนะที่เขาอาจจะลดไม่ได้เท่ากับที่สหรัฐอยากจะลดนะ
อืมงั้นถ้าเกิดตัวฝั่งของตัวค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสปรับตัวอ่อนค่าลงมาได้แบบนี้มันจะกระทบยังไงได้บ้างกับสินทรัพย์อื่นๆหรือว่ากระทบกับค่าเงินอื่นๆได้นานแค่ไหนอะคะคุณณัฐวุฒิ
คือจริงๆเราเห็นสัญญาณแบบนี้มาบ้างนะครับว่าเราก็เห็นเงิน flow เนี่ยออกจากฝั่งของของสหรัฐมาบ้างคำว่า flow เนี่ยผมหมายถึงแบบนี้นะว่านักลงทุนที่อยู่นอกสหรัฐลงทุนในสหรัฐนะฮะอันนี้เนี่ยพอเขาเจอดอลลาร์อ่อนเนี่ยเขาจะเจอ
ค่ะ
realize ตัวของของผลตอบแทนที่แท้จริงเนี่ยมันอาจจะอาจจะต้องหักลบไอ้เรื่องของค่าเงินไปด้วยเพราะฉะนั้นเขาอาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ยอยู่พอสมควรยิ่งถ้าดอลลาร์อ่อนเนี่ยแปลว่าเขาจะมีผลกระทบเชิงลบเนี่ยเยอะงั้นพวกนี้จะไม่ลงทุนก็จะออกแล้วก็เห็นภาพว่าไอ้สินทรัพย์ตรงข้ามดอลลาร์อย่างเช่นทองคำนะเราเริ่มเห็นขยับขึ้นค่าเงินที่เกี่ยวข้องเช่นสวิสฟรังที่เป็นเป็น
อืม
safe haven นะเป็นค่าเงินบาทด้วยนะบาทเราก็เห็นแล้วว่าหลุดสามสิบสองลงมาแล้วนะก็เกิดภาพเหมือนกันว่า
ตะกร้าเงิน ค่ะ
สกุลเงินตรงข้ามดอลลาร์เนี่ยก็จะเห็นภาพของการกลับมาแข็งค่าอีเวนต์กระทั่งบาทเองแล้วก็ก็ได้รับผลกระทบแบบนั้นตัวเงินบาทเนี่ยคือวิวระยะไกลเนี่ยผมคิดว่าโอกาสลงสามสิบมีนะมีก็ quarter อีก สองสาม quarter อาจจะได้เห็นแต่ว่าระยะสั้นๆคือถ้าเราคุยรายสัปดาห์เนี่ยก็คงมาดูว่าไอ้รายสัปดาห์ตรงนี้จะลงได้แค่ไหนผมว่า สามสิบเอ็ดจุดสาม อ่ะ week หน้าอาจจะอาจจะมีลุ้นนะครับว่าอาจจะลงไปตรงนั้นงั้นถ้าบาทแข็งเนี่ย flow ต่างชาติมันจะดึงดูดคือยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างนิดหนึ่งแล้วกันว่าในรูปทางด้านขวาอันนี้คือ SET เส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยอันนี้คือ SET Index Performance นะที่เราวัดขึ้นปีหลังมานะแล้วก็ คูณไอ้ด้วยค่าเงินของฝั่งสหรัฐเสมือนว่าต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทยเนี่ยเขาได้ยิวตอนนี้เท่าไหร่แล้วก็กลายเป็นว่าเขาได้ราวๆ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เทียบกับ SET SET ขึ้นมาแค่ สิบสี่ นั่นแปลว่าไอ้ส่วนต่างตรงนี้เนี่ยมันคือ ค่าเงินบาทที่มันมันมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นมาแปลว่าต่างชาติเองเนี่ยถ้าบาทแข็งเนี่ยเขาจะ ลงทุนในไทยเพราะว่าเขาได้กำไรมากกว่าแต่ในทางกลับกันก็ต้องเตือนนะในรูปทางด้านซ้ายผมเตือนคนไทยนะฮะที่ไปลงทุนในในต่างประเทศคุณเห็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เห็นพวกนี้ทำ all time high วัดตั้งแต่ขึ้นปีหลังมาเนี่ยเขาขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่พอดูเส้นสีน้ำเงินเข้มคือดูเสมือนว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยไปลงทุนใน เอส แอนด์ พี ด้วยค่าเงินปัจจุบันตรงนี้ถ้าเรา convert มาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วกำไรแค่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า
อืม
แล้วถ้าเรามองอีกว่าถ้าบาทต้องแข็งไปกว่านี้อีกไอ้ สองเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ย มันอาจจะอาจจะลงได้อีกนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังว่าผลตอบแทนมันอาจจะไม่คุ้มค่าความเสี่ยงเท่าไหร่นะในการที่เราลงทุนในต่างประเทศในภาวะที่บาทแข็งแบบนี้นะ
หรือถ้าเกิดจะเลือกไปลงทุนก็ต้องมีการ hedging ถูกไหมคะ
Hedging ก็ได้แต่ว่าต้นทุน Hedging ผมว่าสูงนะเพราะว่า
อ๋อสูงเยอะ
ตอนนี้เอ่อพอคิดกลับไปกลับมาผมว่า yield มันอาจจะไม่ต่างกันกับการลงทุนในไทย งั้นคุณต้องเปรียบเทียบให้ดีนะต้องเปรียบเทียบให้ดีเพราะว่าตอนนี้มันมี product หลายหลายส่วนมากนะที่เอ่อมาแล้วให้ไปลงทุนในต่างประเทศแล้วก็อาจจะไม่ได้พูดถึงมากนักในเรื่องของของค่าเงินเพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่ดูทิศทางว่าเอ่อการลงทุนในต่างประเทศ index เขาจะขึ้นแค่ไหนต้องดูด้วยว่าค่าเงินมันมีทิศทางเป็นยังไงเพราะว่าเราโดนสองด้านนะครับเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้รอบด้านนิดหนึ่งแล้วกันอันนี้เป็นคำเตือนเฉยๆว่าต้องมองทั้งสองด้านนะมองค่าเงินเผื่อไว้ด้วยนะครับ
อืมโอ้แต่ลืมคิดไปเลยนะว่าต้นทุนในการทำ hedge นี่ก็มีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่ปรับตัวขึ้นไปสูงมากจนการไปลงทุนในต่างประเทศก็เรียกได้ว่าอยู่ในประเทศอาจจะปลอดภัยกว่าด้วยนะคะ
อืมครับใช่ใช่ครับ
อ่ะ งั้นมาดูกันหน่อยค่ะหลังจากเห็นแนวโน้มของตัวค่าเงินแล้วเรื่องแนวโน้มของนโยบายการเงินแล้วมีอะไรมาแนะนำให้ลงทุนได้บ้างล่ะคะตอนนี้คุณณัฐวุฒิคะ
ได้ก็จริงๆเมื่อกี้ที่พูดมาเราคุยกันเรื่อง flow ล้วนๆเลยนะแล้วก็คุยเรื่องของ ของบน policy ด้วยนะว่าแต่ละประเทศเขามีประเด็นยังไงคือมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแต่ว่าก็อยากให้ให้ให้นักลงทุนเนี่ยเข้าใจในส่วนนี้ว่าว่าทิศทางมันเป็นแบบนี้นะเราก็จะได้เข้าใจเรื่อง flow หน่อยว่าโอกาสที่ flow มันจะไหลเข้าไทยยังมีอยู่นะทีนี้
ค่ะ
หุ้นแนะนำนะก็ยังคงเป็นเป็นเป้าเดิมว่าไอ้หุ้นที่อิงเรื่องของต่างชาติไหลเข้าก็มีโอกาสที่จะได้รับอานิสงส์เชิงบวกแต่ว่าหลายตัวนะหลายตัวมันขึ้นมาจนราคาค่อนข้างสูงเพราะงั้นเราเองก็ต้องมีการปรับ
อืม
รูปแบบเหมือนกันนะเราก็คงไม่ได้เชียร์หุ้นต่างชาติมาสองเดือนเชียร์ยังไงวันนี้ขึ้นไปกันหมดแล้วแล้วยังเชียร์กลุ่มเดิมมันต้องหมุนเวียนไปตามนะวันนี้เราก็มีสามธีมสามตัวเนี่ยมาให้ดู อย่างหุ้นประมาณต่างชาตินะผมก็ต้องไปหาตัวที่ราคาไม่ขยับมากนักอย่างเช่นตัวกราฟเนี่ยอันนี้ลงมาพักระดับหนึ่งแล้วนะราคาก็คงยังอยู่ยังยังไม่ได้ขึ้นมากนักนะก็มีโอกาสที่ถ้า
ค่ะ
flow เข้ามามันก็อาจจะ rotate ไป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 ส่วนของตัวที่ยังไม่ได้ขึ้นได้ส่วนอีกสองตัวเนี่ยอย่างตีบาทแข็งเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าบาทอาจจะยังมีแนวโน้มแข็งแล้วอาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องของ consumption ภายในด้วยถ้ารัฐบาลเข้ามากระตุ้นเดือนตุลาเดี๋ยวมีมี คนละครึ่งเข้ามาอีกอันนี้เนี่ยตัวโมชิเองเนี่ยน่าจะได้ทั้งสองด้านเลยบาทแข็งก็ได้หรือว่า consumption กลับมามาพื้นมาฟื้นเนี่ยก็น่าสนใจนะเราจริงๆเราก็ติดพอร์ตมาแล้วนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งกลุ่ม finance finance ก่อนหน้านี้อาจจะแนะนำสวัสด์แต่ว่าด้วยความที่ราคาสวัสด์มันขึ้นไปสูงเราก็สวิตช์มาตัว เอ็ม จี ซี นะก็จริงๆมันก็ขึ้นมาเยอะแล้วจริงๆเราก็ถือมามา สองสาม week แล้วก็ขึ้นมา สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังยังไม่เห็นว่ามันก็ยังไม่จำเป็นต้องไปขายอะไรก็ก็ยังคงถือต่อสักสัปดาห์หนึ่งก็เป็นธีม domestic play ก็อาจจะยังเล่นได้อยู่เพราะงั้นผมแนะนำให้กระจายนะกระจายไปสัก สองสาม ธีมนะไม่จำเป็นต้องติดกับหุ้นต่างชาติอย่างเดียวเพราะว่าตอนนี้มันก็ขึ้นมาหลายตัวแล้วนะครับก็มีทางเลือกให้ดูในสามธีมนี้นะครับ
ก็เป็นสามธีมแล้วกันที่นำมาเสนอกันในวันนี้ทั้งธีมเรื่องของเป็นเป้าของนักลงทุนต่างชาติธีมที่สองคือเรื่องของเงินบาทแข็งค่าแล้วก็ธีมที่สามคือเรื่องของ domestic play ก็เป็นสามตัวมีให้พร้อมเลยนะคะว่าราคาเป้าหมายที่เท่าไหร่บ้างอ่ะงั้นมาคำถามสุดท้ายกันหน่อยค่ะสัปดาห์หน้าค่ะคุณณัฐวุฒิมีคำแนะนำอะไรอยากบอกนักลงทุนบ้างคะ
ก็จริงๆผมว่าสองวีคที่ผ่านมาเราเจอกับความเบี่ยงของ flow เนี่ยอยู่ระดับหนึ่ง flow มันชะลอไปหน่อยนะแต่ว่าวีคหน้าเราก็ต้องเตรียมใจรับอีกว่ามันจะมีความเบี่ยงที่มีความสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของไอ้ตัว projection ที่เข้ามาเนี่ยมันจะกำหนดมุมมองของเราไปอีกสามเดือนข้างหน้านะครับเพราะงั้นตลาดจะปรับวิวได้ครั้งใหญ่เหมือนกันนะแต่ว่าผมคิดว่าโดยภาพรวมแล้วน่าจะดีต่อไทยนะเพราะงั้นก็ต้องใจเย็นหน่อยวันนี้ volume อาจจะไม่เยอะมากนะวีคหน้าคาดหวังว่าคงอาจจะเริ่มเห็นการกลับมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ดูภาพเป็นเป็นเป็น long term ประกอบด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องดูระยะสั้นๆอย่างเดียวนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณณัฐวุฒิไว้เจอกันนะคะ
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ